สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ก็มากินแล้วก็มากินอีกจ้ามื้อนี้ยายตากินนึ่งไก่จ้านึ่งไก่เถิกใหญ่ ไก่ใหญ่เบิ่งตัวใหญ่ใหญ่จักสองกิโลพุ่นล่ะ อันลูกสาวหมู่น้องเมกับอันสามีเพิ่นเอามาฝากจากอุดรอันลูกเขย ลูกสาวลูกเขยเอามาฝากแล้วก็ น้องปูเปยายนางหมู่ฮักกันนี่นะคะเอามาให้สองสามมื้อนี่แหละเอามาฝากหลายหลายหลายอย่างของจากอุดร แล้วกันตำบักทั่วจ้าบักทั่วเพิ่นก็มาน้ำใส่บักกอกบักกอกเอามาให้อีก แล้วปลาทูเค็มจ้าปลาทูเค็มนี่ ซื้อเอง อันใหญ่ยายไม้เพิ่นปิ้งไว้ให้ มีแต่แนวอยากกินเบิ่งหลายครั้งแนวกินอยากกินทุกอย่าง <laughs> ลืมไม่ได้ข้าวเหนียวสารคามจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียว มื้อนี้กินข้าวเช้าข้าวเช้ากับเที่ยงกับเวลาเดียวกัน จ้าอยากอยากกินทุกอย่างพร้อมกันตำบักถั่วสมๆ ใส่บักกอกพร้อม แล้วก็เป็นผักขาอยู่หลังบ้านนี่จ้ะอยู่สวนนี่แหละ ไก่เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่น <laughs> ขาไก่ ไงครับ ไงอยู่ยายตาซื้อไข่มาผสมพวงไข่อ่อนกับบ่แม่น บ่แม่นไข่มานำกะไก่ใหญ่เด้อค่ะไก่ใหญ่เป็นไก่ไก่เถือก <laughs> ซื้อไข่มาหนึ่งเจียม อืมมาตำเครื่องแต่เช้า ยายแล้วตำ พริกกระเทียม พริกไทยตะไคร้อย่างเนี้ยหลายอย่างมาตำ คลุกไว้ในบักกรูด หอมครับ อืม ไก่เถือกไงเนี่ยมันก็ถือว่าแดงจึงครึ่งคือไก่ อ่อนเด้อจ้ะแต่ว่ามันมันเป็นไก่บ้านนอกไก่บ้านเฮานะมันก็ยังความคงความแซ่บคือเก่าเนาะ ความกลิ่นไอความเป็นอีสานบ้านเฮา ที่แรกอันลูกเคยว่าเพิ่นจะมาลาบให้กิน แม่ก็เลยว่าแม่อยากกินหนึ่งก็ว่าขอเป็นหนึ่งไว้ไว้หนึ่งซะก็เลย <laughs> บ่ได้ลาบจ้ำ อืมแซ่บ ตามาล้าง มาล้างก็แล้วก็เอา พริก เอาพริกเอาหอมแดงจะเอาไปมะกรูด ใส่ล้างสักกัน หัวชูรสจักหน่อยแล้วก็มาปิ้งทานจ้ะหอมแซ่บแซ่บ ปลาหอมปลาทูเค็มปลาใหญ่ นี่ถือกันกับ กับป่นเนาะกับกินกับป่นกับซุปนั่นซุปนี่แล้วยายตาอยากกินก็เลยปิ้งคืออยาก อืมค่ะ เผ็ดตายเพราะเอาเลี้ยงอีกแล้ว <laughs> เอาหมกทั่วเผ็ดครับ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินจ้ะ <laughs> ไข่อ่อนไข่ไข่อ่อน ตัวเค็มตัวใหญ่ครับ ไข่ใหญ่มันเหนียวแล้วนะคะมันก็สิกุ๊บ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  อืม น้ำตาลหนึ่ง หนึ่งฟื้นจ้ะหนึ่งตะโมงครึ่งจนหอดสี่โมงครึ่งย้อนมันพอเปีย <laughs> หนึ่งได้หนึ่งดี นี่ไม่ได้ใส่ปลาแดกโตไม่ได้ขีกปลาแดกต้อง ปลาแดกโตเหมือนจ้ะ <laughs> ไม่ได้ขีกปลาแดกโอ้ยตายแล้วปลาแดกโตเหมือน มันเป็นน้ำมันไม่ตัว เผ็ด เผ็ดทั้งนึ่งไก่เผ็ดทั้งตำบักถั่วเผ็ดทั้งอ่ะอ้ายลูกโดดปลาแดก เผ็ด แต่ละมื้อยะตาขาดข้าวเหนียวบ่ได้จ้าตาย กินบ่อยู่ท้อง <laughs> ต้องกินข้าวเหนียว อ้ายเผ็ด อ้ายเผ็ดออกหู อ้ายเผ็ดอีหลีเผ็ดอีหลี พริกแห้งมาตำเต็มไก่หลายค่ะหลายครับแล้วก็มันมาเผ็ด พริกไทย ครับอัน ดีปีแม่ก็ยัดแต่ลองใส่ดีปีเบิ่งเผ็ดค่ะเผ็ดเนี่ย ไป อยู่สวนมามันหลายเห็นกับขั้นเขียวใส่ไปมันก็เผ็ดใส่กันไหมโอ้ยเผ็ด ตาแตก เผ็ดๆอย่างนี้น้ำดื่มแม่มดช่วยด้วยค่ะน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์จ้า สะอาดปลอดภัยจ้า เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย น้ำตาแตก จ้ากับข้าว เฮ็ดหลายจ้ามันมันเหลือหลายก็สิยะตาก็เฮ็ดเพื่อตอนเย็นจ้าเที่ยงเย็นกินเฮ็ดเที่ยเดียวตอนเช้าจ้า หลายๆจังซี่เฮ็ดโยทุกเที่ยมันกินหมดทุกเที่ยเลยจ้า <laughs> ก็ได้กินตอนเย็นนำ จ้าคลิปนี้พอกันแค่นี้เด้อจ้าคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายตาด้วยนะคะรักนะคะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ